คะคุณหมอเนี่ย
อันนี้ทึง พญากาสัตว์ แต่มันไม่ได้เอามาเอาอันนี้ มาเอาอันนี้ อันนี้เป็นว่านริดสีดวงทวาร ว่านริดสีดวงเนี่ย จะแก้ ในเรื่องของโรคลม เพราะฤทธิ์ของว่านนี่จะมี รสเผ็ด สังเกตได้ว่าว่านทุกตัวนี่จะ ออกไปในแนวของเผ็ด เผ็ดนี่คือเรื่องของลม เพราะการจะเกิดโรคนี่ส่วนใหญ่ การแปรปรวนของของธาตุลมเนี่ย เป็นตัวที่ พา เป็นพาไปพาเกิดโรค ก็เรียกพาเคลื่อนไปนี่คือลักษณะของลม ที่เราขยับแขนขาได้นี่คือเพราะลม ทีนี้ ไอ้ทำไมเขาจึง ต้องเลือกใช้ว่านในกรณีพวกนี้ก็เพราะว่า ลมที่มันอั้นลมที่อุดตันลมที่ไม่สมบูรณ์ คือลมมีพิษบ้างไม่มีพิษบ้างมีพิษน้อยมีพิษมากนี่แล้วแต่ แล้วแต่กลุ่มอาการของลม ทีนี้พอกินตัวนี้เข้าไปไปขับลม ขับลมที่อั้นอยู่ ให้เคลื่อนไป พอลมมันเคลื่อน ก็พาเลือดพา ส่วนอื่นในร่างกายนี้เคลื่อนไปด้วย การการพอพาเคลื่อนไปก็เข้าไปกองกองเสียก็โดนกองกองจากอวัยวะทุกส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นตับไตปอด หัวใจ ลำไส้อะไรต่างๆพวกนี้พอทำงานได้ปกติขึ้นก็ขับพิษได้ดี ถ้ามันทำงานได้ไม่ปกติมันก็ไม่สามารถขับพิษได้มันก็จะมีปัญหาในร่างกาย ทีนี้คนที่เป็นโรคริดสีดวงเนี่ย เราก็ นี่มาขุดเอา ว่านริดสีดวงที่ที่เราปลูกไว้นี่มีหลากหลายสายพันธุ์มาก เนาะ ปลูกไว้นี่น่าจะประมาณห้าสายพันธุ์ ห้าสายพันธุ์เราก็ ลองดูว่าสายพันธุ์ไหนที่มันจะ ได้ผลดี ก็นำมาปลูกไว้ อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งหัวเล็กนะ สายพันธุ์นี้
อันนี้มีคนเป็นใช่ไหมคะเนี่ยจะเอาไป
ใช่อันนี้จะเอาไป ให้คนที่เขาเป็นนั่นแหละ มีคนป่วยมารออยู่ เราก็มาเอาไป อย่างนี้ปลูก หัวใหญ่ๆก็เอาไปใช้งาน เอออย่างเช่นหัวนี้ ใกล้จะเน่าแล้วเพราะว่า เลยปีเมื่อไหร่ปุ๊บนี่จะเริ่ม เริ่มยุบเริ่มเน่าไปนะ
เนื้อเป็นสีอะไร
เนื้อเป็นสีขาวกลิ่นหอม กลิ่นดอกเผ็ดเหมือนว่านชักมดลูกทั่วไป จะมีฤทธิ์ต่างกันตัวหนึ่ง เอาไปแก้ทางหนึ่งตัวหนึ่งก็เข้าไปแก้ทางหนึ่ง เนี่ยได้มาแล้วก็
ต้มกินได้เลยเหรอคะ
เราก็จะไปผสมตัวยาอีกหลายตัวอยู่นะ นี่เราก็ปลูกไว้
แล้วถ้าไม่มีมีเฉพาะตัวนี้ต้มกินได้ไหม
ได้ ต้มกินเฉพาะมันนี่แหละถ้าไม่เป็นหนักมากก็เอาเฉพาะ พวกนี้แต่ถ้าต้องใช้ยาในระยะยาวเนี่ย หมายถึงว่ากินเกินสามวันห้าวัน มันก็ต้องมียาประกอบเข้ามาเพื่อจะคุมธาตุอีกทีหนึ่งสมมติว่ากินแล้ว เอ่อกิน มากๆทำให้ความร้อนเพิ่มขึ้นมาก ก็จำเป็นต้องเอายาอีกตัวหนึ่งเพื่อ เพื่อจะเข้ามา ยับยั้ง หมายถึงผลข้างเคียงเออ กินเข้าไปมีผลข้างเคียงหมายถึงแสบร้อนในกระเพาะอย่างเงี้ย เราก็จำเป็นต้องหาสมุนไพรที่มันมีฤทธิ์เย็นเนี่ยเข้ามาประกบเพื่อจะไม่ให้เพื่อจะไปสมานลำไส้ก่อน แล้วก็ไอ้ตัวนี้มีฤทธิ์ร้อนนี่ก็จะได้ไม่ทำลายลำไส้ พอมันเป็นอย่างนี้เราเข้าใจหลักการของธรรมชาติ มีคู่กันนี่เนาะอันหนึ่งสิ่งหนึ่ง ให้ประโยชน์แต่อีกด้านหนึ่งก็ให้ลบเพราะ ตัวยาสมุนไพรแต่ละตัวนี่มี มีทั้งคุณและโทษกินติดต่อกันนาน ก็มีปัญหา เขาจึงต้องหาตัวที่มันเข้ามาแก้ฤทธิ์ของของตัวยาแต่ละตัวไว้เป็นหมวดเป็นตำรับ เป็นซุ้มเนาะ ซุ้มนี้ ใช้กินไปเลยเดือนหนึ่ง สามเดือนหกเดือน ถ้าไม่หายแล้วก็ต้องเปลี่ยนดิ ถ้ากินแล้วเออ รู้สึกว่าดีขึ้นเป็นลำดับอยู่ก็ค่อยๆกินไปจนถึงสิบห้าวันหนึ่งเดือนหรือไม่บางทีบางคนก็ ใช้อยู่ประมาณสามเดือนถึงหนึ่งปี อย่างตัวอย่างที่ เอ่อเห็นในโลกพวกเป็นฝีภายในพวกอะไรต่างๆพวกที่เป็นมะต่างๆเนี่ยให้